เคยเห็นเครื่องปั๊มหัวใจไหมครับ เวลาที่คนไข้หมดสติไม่หายใจเนี่ยก็แปลว่าเขาหัวใจหยุดเต้น วิธีการหนึ่งที่ทำให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้คือการปั๊มหัวใจ ซึ่งเราปั๊มหัวใจเนี่ยเราใช้มือทั้งสองมือประกบกันแล้วก็กดตรงหน้าอกคนไข้เป็นจังหวะนะครับ ทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตเครื่องมือที่ปั๊มหัวใจแทนการกดด้วยมือ มันจะเป็นเครื่องที่เหมือนลูกสูบอะครับ เมื่อเราเอาแกนลูกสูบเนี่ยวางไว้ตรงหน้าอกคนไข้ แล้วกดปุ่มเครื่องก็จะทำการปั๊มหัวใจเหมือนลูกสูบ ก็เป็นการจำลองการปั๊มหัวใจด้วยมือ มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากครับ ถามผมในเพจว่าการที่เราใช้เครื่องกลเนี่ยเครื่องมือเนี้ยในการปั๊มหัวใจหรือที่เรียกว่าเครื่อง Auto ซี พี อาร์ ถามว่ากู้ชีพขั้นพื้นฐานสามารถใช้เครื่องนี้เองได้ไหมครับคำถามนี้น่าสนใจครับหรือเขาถามว่าหรือต้องเป็นกู้ชีพขั้นสูงเท่านั้นเนี่ยถึงจะสามารถใช้เครื่องปั๊มหัวใจได้ ผมเคยเจออยู่คลิปหนึ่งอะครับ ก็เป็นคลิปที่คนไข้เขาหมดสติอยู่ในสนามฟุตบอล อาจจะเป็นผู้ชายสูงอายุที่กำลังเล่นฟุตบอลแล้วก็อยู่ดีๆก็มีแน่นหน้าอกหมดสติ แล้วก็ไม่หายใจอะครับ หัวใจก็หยุดเต้น ในภาพนั้นนะก็มีทางกู้ชีพเข้ามา ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือเขาพยายามที่จะพลิกตัวคนไข้ แล้วก็พยายามที่จะติดเครื่องปั๊มหัวใจ หรือที่เรียกว่า Auto ซี พี อาร์ เนี่ย เครื่องปั๊มหัวใจติดเข้าไป แต่ภาพที่ผมเห็นก็คือว่าพยายามกำลังติดเครื่องเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ใช้คืออะไรทราบไหมครับ สิ่งที่เห็นว่าวางข้างๆ คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ หรือที่เรียกว่า เอ อี ดี ยังวางไว้อยู่เลยครับ แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีการกดหน้าอก เพราะว่ากำลังพลิกตัวคนไข้เพื่อที่จะติดเครื่องมือพวกนี้ครับ ทีนี้ลำดับความสำคัญเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะเราถึงต้องระวังในการใช้เครื่องปั๊มหัวใจ เดี๋ยววันนี้มาได้คุยกันนะครับ ก็ตอบคำถามแรกก่อนนะครับ คำถามแรกว่าอุปกรณ์เนี่ยครับ เครื่องปั๊มหัวใจอัตโนมัติเนี่ยสำหรับกู้ชีพขั้นพื้นฐานสามารถใช้ได้เองเลยไหมครับ เราก็ต้องมาดูระเบียบนะครับว่ากฎหมายประเทศไทยหรือระเบียบเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้าง ประกาศคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งอยู่ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ประกาศเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะพูดถึงขอบเขตนะครับว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องฉุกเฉินเนี่ยเขาสามารถใช้อะไรได้เองบ้าง อะไรที่ต้องขอคำแนะนำจากแพทย์บ้าง ซึ่งเรามาดูในหมวดที่เรียกว่าเครื่องปั๊มหัวใจนะครับ หรือว่า Auto ซี พี อาร์ ในหมวดเนี่ยครับคือเรื่องของการกดหน้าอกโดยใช้เครื่องกล หรือที่เรียกว่า Mechanical Chest Compression Device คำว่า Mechanical ก็หมายถึงเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือครับที่มีการใช้กลไก Chest Compression หมายถึงการกดหน้าอก Device คืออุปกรณ์ หรือก็คืออุปกรณ์การกดหน้าอกนี่แหละหรือที่เราชอบเรียกว่า Auto ซี พี อาร์ เนี่ย ถ้าเราดูในหมวดของกู้ชีพขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จัดเป็นหมวดจอจานเลยครับ จอจานนี่หมายถึงว่าห้ามใช้อะห้ามใช้ คือจะเอามาใช้เองเนี่ย กฎหมายหรือว่าในประกาศเนี่ยไม่ไม่ได้อนุญาตให้ทำการใช้อะครับ ทีนี้มันก็ต้องมีเบื้องหลังนะครับ แล้วทำไมล่ะทำไมเขาถึงไม่ได้แนะนำให้ทางกู้ชีพขั้นพื้นฐานเนี่ยเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาติด ซึ่งถ้าเราดูตามหลักความเป็นจริงใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นเครื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดหน้าอกคนไข้เนี่ยปั๊มหัวใจโดยการใช้สองมือบางทีแต่ละคนก็มีประสิทธิภาพมีแรงที่ไม่เท่ากัน บางครั้งเราก็กดเบาไปกดลึกไป บางคนก็ได้เรียน บางคนก็ไม่ได้เรียนใช่ไหมครับ บางทีประสิทธิภาพในการกดหน้าอกมันก็อาจจะแย่ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือครับ มันเป็นเครื่องมันเหมือนหุ่นยนต์นะครับ ยังไงมันก็กดด้วยความลึกอย่างที่เราต้องการ ความเร็วเนี่ยร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งเนี่ยมันทำได้หมดเลย ถ้าถามว่ามันก็น่าจะเป็นเครื่องที่ดีนะครับ แล้วทำไมอะอะไรเป็นเหตุเบื้องหลังที่ว่า ทางกู้ชีพขั้นพื้นฐานไม่ควรจะเอามาใช้ครับควรจะใช้การปั๊มหัวใจด้วยมือมากกว่าอันแรกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่าเขากังวลเรื่องของเวลาในการติดตั้งครับเพราะว่าเวลาในการติดตั้งที่ล่าช้าเนี่ยทำให้ปั๊มหัวใจกดหน้าอกช้าลงแล้วก็ทำให้มีการติดเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจได้ล่าช้าลงมันช้าแค่ไหนนะครับมีงานวิจัยอันนึงที่ผมเคยอ่านไว้เขาบอกว่าเขาลองใช้หุ่นทดลองนะครับติดก็คือมีหุ่นทดลองเนี่ยแล้วก็ให้คนที่เขาเป็นนักกู้ชีพที่มีการฝึกฝนในการติดเนี่ยเขาลองมาติดดูแล้วก็จับเวลาว่าเนี่ยคุณจะใช้เครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยประกอบเข้าไปในหุ่นเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีคำตอบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับงานวิจัยบอกว่าประมาณสักสี่สิบวินาทีเราก็ประกอบเสร็จแล้วคือสำหรับผมรู้สึกว่ามันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับหมายถึงว่าในงานวิจัยเนี่ยโหทำได้สี่สิบวินาทีเหรอผมว่าหลายท่านต้องลองกลับไปทำกับหุ่นทดลองดูครับว่าเราเนี่ยทีมของเราเนี่ยสามารถประกอบเครื่องปั๊มหัวใจได้ภายในกี่นาทีแต่ผมว่ามันน่าจะประมาณเกินหนึ่งนาทีครับนึกถึงไงเครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยมันก็ต้องตะแคงคนไข้ก่อนแล้วก็เอาแผ่นด้านหลังสอดด้านหลังจากนั้นเนี่ยหงายคนไข้เอาเครื่องเนี่ยมาประกบที่หน้าอกดึงแกนลงมาให้ตรงตำแหน่งของกระดูกหน้าอกแล้วก็ทำการกดปุ่มแล้วก็ต้องยกแขนคนไข้ไปผูกกับตรงแถวหัวของเครื่องนะครับซึ่งกระบวนการนี้น่าจะใช้เวลาคือเราพลิกตัวคนไข้มันก็ใช้เวลาแล้วครับอย่างน้อยผมว่าไม่ต่ำกว่านาทีถึงสองนาทีครับถึงแม้ว่างานวิจัยจะบอกว่าแค่สี่สิบวินาทีนะแต่ผมว่างานวิจัยมันก็อีกอะไรคือบางทีมันมีสิ่งที่ว่าอคติอะครับสมมุติว่าเรามีกล้องมาถ่ายเราครับมีคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะจับนะจับเวลาว่าคุณสามารถประกอบกี่นาทีเราก็ต้องแบบโอ้คืนนี้ต้องทำการบ้านฝึกซ้อมเตรียมทีมให้ดีพอเวลาจับเวลาจริงมันก็ปุ๊บอ่ะสี่สิบวินาทีใช่ไหมแต่ว่าในชีวิตจริงอาจจะไม่ใช่ครับจริงๆน่าจะมีคนทำวิจัยเนาะว่าในชีวิตจริงอะครับที่เขาใช้เครื่องปั๊มหัวใจกันเนี่ยประกอบกับคนไข้จริงๆใช้เวลากี่นาทีครับไม่น่าจะเป็นสี่สิบวินาทีแน่นอนอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ล่าช้าแล้วว่าสำคัญยังไงครับติดเร็วติดช้าเราไม่ได้ไปแข่งขันกับเวลาสำคัญคือเรื่องของการปั๊มหัวใจการกดหน้าอกและการติดเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจครับเราต้องเข้าใจพื้นฐานของเวลาที่คนเราหัวใจหยุดเต้นก่อนหัวใจหยุดเต้นเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับหัวใจหยุดเต้นเป็นภาษาพูดอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูลงลึกเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือหยุดไปเลยอะครับมันก็เต้นตุบตุบแล้วมันก็หยุดไปเลยอะกรณีที่หัวใจหยุดไปเลยเงี้ยเลือดมันก็ไม่ไปเลี้ยงสมองสิ่งที่เราต้องทำคือการกดหน้าอกครับเพื่อจำลองให้หัวใจยังคงบีบตัวอยู่ทีเนี้ยมาดูอันเมื่อกี้ครับกระบวนการประกอบเนี่ยใช้เวลาเกือบนาทีนึงครับนาทีนึงคือตอนที่เราตะแคงคนไข้ประกอบอุปกรณ์ซึ่งนาทีเนี้ยแปลว่าคนไข้ไม่รับการกดหน้าอกเลยอะครับจากนั้นเนี่ยเลือดมันก็จะไม่ออกจากหัวใจไปสมองโอกาสที่สมองขาดเลือดอะมันก็แย่นะสมองคนเราขาดเลือดได้กี่นาทีครับประมาณสักสี่นาทีครับสมองก็เริ่มตายแล้วครับลองคิดดูว่าการประกอบเนี่ยใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีแปลว่าสองนาทีเป็นสองนาทีทองของเขาอ่ะเขาขาดอากาศขาดการปั๊มหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงสมองมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่ามันมันล่าช้าซึ่งถ้าเราคิดอีกแง่นึงใช้มือครับการที่เอามือสองมือประกบแล้ววางเนี่ยมันไม่ถึงวินาทีครับมันทำได้แล้วก็ปั๊มหัวใจได้เลยดังนั้นเนี่ยมันประหยัดเวลาเราใช้เวลาหนึ่งนาทีอย่างมีคุณค่า กับว่าเราใช้เวลาหนึ่งนาทีของเขาเนี่ยที่เป็นเวลาทองของคนไข้เนี่ยไปใช้ในการประกอบเครื่อง ผู้เชี่ยวชาญก็เลยกังวลนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะแต่ว่ามันมีผลต่อสมองเยอะเลยนะครับ อันที่สองอ่ะเมื่อกี้ผมคุยถึงหัวใจหยุดเต้นคือหยุดไปเลย แต่จริงแล้วเนี่ยหัวใจหยุดเต้นอีกแบบหนึ่งคือมันไม่หยุดนะครับ มันเต้นพลิ้ว ปกติหัวใจคนเราก็เต้นเหมือนปลาหมึกอ่ะบีบคลาย บีบคลาย แต่วันดีคืนดี โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยอย่างเคสของคุณผู้ชายที่ออกกำลังกายในสนามฟุตบอลเนี่ยพอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหัวใจมันก็ชอกช้ำอะครับ มันก็เริ่มเต้นระริก มันพลิ้วอะระริกแบบไร้ระบบ พอเวลาที่หัวใจมันไร้ระบบเนี่ยมันไม่เต้นเหมือนปลาหมึกอะมันดูไร้ระบบ เลือดมันก็ขังในหัวใจ เลือดมันออกไปออกไปนอกหัวใจไม่ได้ เพราะว่าหัวใจมันไม่สามารถจะบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนไข้ก็เลยคลำชีพจรไม่ได้ครับ คนไข้ก็หมดสติเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง ก็ถึงกับภาวะเสียชีวิตเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วหัวใจเขายังยังเต้นอยู่นะครับ แต่มันเต้นระริกไง การรักษาคืออะไรอะการกดหน้าอกมีความสำคัญถูกต้องครับ เพราะตอนนี้หัวใจระริกอยู่ เลือดออกจากหัวใจไม่ได้ เราก็ต้องทำการกดหน้าอก เพื่อจำลองการปั๊มหัวใจให้เลือดยังคงออกไปจากหัวใจอยู่ แต่ถ้าเราปั๊มหัวใจเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่หายอะครับ มันต้องใช้สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการรักษาด้วยไฟฟ้า อันนั้นก็คือการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือก็คือเครื่อง เอ อี ดี อะครับ เราต้องเอาแผ่น เอ อี ดี มาติดที่หน้าอกคนไข้ แล้วก็รอให้เครื่องทำการแนะนำ แล้วก็กดปุ่มช็อตไฟฟ้า ถ้าหากว่าเครื่องบอกว่าควรจะต้องช็อตไฟฟ้า พอปล่อยกระแสไฟฟ้าไปปึ้งเนี่ยที่หัวใจ หัวใจที่มันเต้นระริกอ่ะ มันก็จะหยุดชั่วคราว แล้วก็กลับมาเต้นเหมือนเซตระบบใหม่ เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเนี่ยก็เลยมีความสำคัญอย่างมาก เวลาที่หัวใจมันเต้นระริกอะครับ มันไม่นานนะ ไม่ใช่ว่ามันจะระริกไปชั่วโมงนะครับ มันก็อาจจะระริกไปได้แค่สัก หนึ่งถึงสอง นาทีอะครับ บางทีอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไป แล้วมันก็หยุดระริกอะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่หัวใจเต้นระริกเนี่ยมีลักษณะพยากรณ์โรคที่ดีกว่านะ หมายถึงว่าเขามีโอกาสจะรอดชีวิตมากกว่าคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นเป็นศูนย์ไปเลยครับ เหมือนการระริกเนี่ยเป็นสัญญาณบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ ยังไม่ตายครับ แต่ถ้าแบบว่าหยุด แต่ถ้ามันหยุดไปแล้วเนี่ยก็แปลว่าเขาอาจจะตายไปแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยการที่หัวใจเต้นระริกเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่า การที่เราจัดการภาวะระริกเนี่ยให้มันเร็วอะครับ โดยการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี จึงมีประสิทธิภาพ ย้อนกลับไปนะกว่าจะประกอบเครื่องปั๊มหัวใจอะครับ กว่าจะตะแคงคนไข้เอาแผ่นมาติดนะครับ มันใช้เวลาอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง นาทีอะเวลาเนี้ยเป็นเวลาทองของการใช้ไฟฟ้าในการรักษาหัวใจ มันก็จะผ่านไป สมมุติว่าเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บ เราติดแผ่นกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ปรากฏว่าหัวใจมันมันหยุดระริกไปแล้วอะครับ มันนิ่งเป็นศูนย์แล้ว คือคนไข้ตายไปแล้วเนี่ย โอกาสรอดชีวิตก็น้อยลง อันแรกคือเป็นที่สำคัญนะครับ เขารู้สึกว่าการที่ที่ใช้เครื่องปั๊มหัวใจอะหรือ Auto ซี พี อาร์ เนี่ย มันอาจจะทำให้การกดหน้าอก หรือว่าการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจในการช็อตหัวใจเนี่ยมันล่าช้าครับ นี่เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเขาค่อนข้างกังวล เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีมีความหมายอย่างมากครับ แล้วทีนี้เราจะหาทางออกร่วมกันได้ยังไง คำตอบก็คือว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเอางี้ไหม ในตอนที่เจอคนไข้ครั้งแรกอะครับ ให้ใช้การปั๊มหัวใจด้วยมือไปก่อนครับ คือเจอปุ๊บเนี่ยมันเป็นโอกาสทองไง คนไข้หัวใจหยุดเต้น ที่บ้านแล้วเราไปเจอเราเขาเขาขาดการปั๊มหัวใจมาระยะหนึ่งครับจนกระทั่งโชคดีที่มาเจอเราทีมกู้ชีพหรือเจอประชาชนเนี่ยเราเริ่มทำการกดหน้าอกด้วยมือครับมือสองมือนี่แหละที่เราช่วยชีวิตคนไข้ได้ปั๊มหัวใจด้วยมือไปก่อนแล้วก็เริ่มใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี มาติดนะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะตอนนี้เครื่องสั่งให้ทำการช็อตไฟฟ้าหรือเปล่ามันก็คือกระบวนการดั้งเดิมครับที่เราเรียนมาแล้วก็สั่งการช็อตไฟฟ้าแล้วก็ทำการปั๊มหัวใจต่อไปเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นการประหยัดเวลาใช้เวลาอย่างคุ้มค่าครับแล้วถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะใช้เครื่องปั๊มหัวใจล่ะเครื่อง Auto ซี พี อาร์ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าก็ถึงเวลาที่มันเหมาะสมครับอย่างเช่นเราปั๊มหัวใจระยะหนึ่งรู้สึกว่าเราช็อตไฟฟ้าไปแล้วโอกาสทองเนี่ยเราได้ดูแลเต็มที่ไปแล้วไงเรากำลังจะเคลื่อนย้ายคนไข้ไปบนรถพยาบาลเป็นต้นเคลื่อนย้ายคนไข้ไปลงลิฟต์หรือไปทำการสวนหัวใจที่อื่นเนี่ยครับมันระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายเนี่ยเขามองว่าการที่เคลื่อนย้ายสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยให้เราใช้สองมือปั๊มหัวใจอย่างเช่นคนไข้อยู่บนรถพยาบาลเนี่ยรถพยาบาลขับเร็วระดับหนึ่งครับคนที่จะต้องยืนบนรถปั๊มหัวใจมันทำได้ยากอ่ะการที่ทำได้ยากเนี่ยแรงมันก็จะเข้าไปสู่คนไข้น้อยลงหรือว่าบางสถานการณ์ต้องลงลิฟต์อย่างเงี้ยครับคือไม่สามารถจะปั๊มหัวใจติดกับกำแพงลิฟต์ได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้เครื่องปั๊มหัวใจคือระยะเวลานี้เขามองว่าเราได้ช่วยคนไข้อย่างเต็มที่มาแล้วไงครับแล้วก็แบบได้ได้ผ่านกระบวนการปั๊มหัวใจการช็อตไฟฟ้ามาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยจนกระทั่งรู้สึกพอใจครับเราก็ถึงจะเอาเครื่องนี้มาติดดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้มีอะไรล่าช้าอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกังวลเป็นอันดับแรกนะครับอันที่สองนะครับคำถามคือว่าแล้วมันได้ผลไหมล่ะเออใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยเรื่องของการที่มันล่าช้าแล้วมันได้ผลไหมเครื่องที่ปั๊มหัวใจเนี่ยมันได้ผลดีจริงหรือเปล่า หรือมันดีกว่ามือไหมครับอย่างแรกคือมันไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอกครับคือถ้าเกิดว่าเครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยผลงานวิจัยบอกว่ามันแย่กว่าเนี่ยก็แปลว่ามันมันเป็นอันตรายไงการแย่กว่าแปลว่าเราใช้เครื่องปั๊มหัวใจคนไข้ตายมากขึ้นก็แปลว่าเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายเราก็จะไม่ใช้นะงานวิจัยเนี่ยพบว่ามันไม่ต่างกันนะครับการใช้เครื่องปั๊มหัวใจหรือว่าใช้มือเนี่ยก็ได้ประสิทธิภาพที่เทียบเท่ากันอ่ะไม่ได้ต่างกันแต่ไม่ได้ดีกว่ากันนะครับเรามาดูงานวิจัยดีกว่างานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเก้า ก็คือตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า Critical Care หรือว่าเวชศาสตร์วิกฤตนะครับเป็นงานวิจัยที่ชื่อว่า A Meta-Analysis of Resuscitative Effects of Mechanical and Manual Chest Compression in Out of Hospital Cardiac Arrest Patient คำว่า Meta-Analysis หมายถึงเป็นงานวิจัยที่รวมครับเขารวมว่าในโลกใบนี้ตั้งแต่จนถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีงานวิจัยอะไรบ้างที่คุยกันเรื่องของเครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่า Meta-Analysis ก็แปลว่าเป็นงานวิจัยที่น่าจะเชื่อถือใช่ไหมครับ เพราะมันต้องรวมกันหลายๆ หลายๆคนที่เขาทำงานวิจัยมาแล้วครับ แล้วก็ดูเรื่องของ resuscitative effect ก็คือดูประสิทธิภาพในการกู้ชีพของ mechanical ก็คือของเครื่องปั๊มหัวใจแล้วก็ของ manual chest compression คำว่า manual chest compression ก็คือการที่เราใช้มือปั๊มหัวใจนี่แหละ เราเทียบกับการใช้เครื่องเนี่ยเขาดูในบริบทของอะไร บริบทของ out of hospital cardiac arrest ซึ่งเหมาะกับเราไงทางทีมกู้ชีพเราทำงานนอกโรงพยาบาลเนี่ยเรามาดูว่าเวลาที่เราใช้เครื่องปั๊มหัวใจนอกโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับอัตราการรอดชีวิตเนี่ยมันมากขึ้นไหมหรือว่าการใช้มือเนี่ยดีกว่ากัน งานวิจัยเนี้ยตีพิมพ์ใน สองพัน พันสิบเก้า ก็พบว่ามันไม่ต่างกันเลยครับได้ประสิทธิภาพเหมือนกันก็คืออัตราที่คนไข้จะรอดชีวิตมาถึงโรงพยาบาลได้กลับบ้านมีภาวะสมองที่ดีไปใช้ชีวิตตามเดิมเนี่ยไม่ว่าจะใช้เครื่องมือปั๊มหัวใจหรือว่าใช้มือเนี่ยประสิทธิภาพก็ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่มันไม่ได้ดีกว่ากันนะในปัจจุบันเนี่ยสมาคมโรคหัวใจอเมริกาก็บอกว่าเราสามารถใช้เครื่องปั๊มหัวใจได้เขาก็ยอมรับให้มีการใช้เครื่องปั๊มหัวใจนะครับแต่เขายอมรับในบทบาทของสถานการณ์ที่มันไม่เอื้ออำนวยอย่างเช่นอย่างที่กล่าวไงบนรถพยาบาลบ้างหรือสถานการณ์ที่ไม่น่าจะปั๊มหัวใจได้ครับในลิฟต์ก็ได้ที่มันเล็กๆครับที่เราไม่สามารถจะปั๊มหัวใจด้วยมือได้แต่เขาไม่แนะนำให้ทำกันเป็นแบบเป็นกิจวัตรนะแบบโหมาถึงคนไข้ไม่ปั๊มด้วยมือแล้วครับเอาเครื่องติดอย่างเดียวอ่ะอันนี้ก็ไม่นะเราไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรอ่ะเราขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นน่ะมันไม่เอื้ออำนวยให้ทำการปั๊มหัวใจด้วยมืออ่ะเราถึงจะใช้เครื่องปั๊มหัวใจนะครับประเด็นที่สามที่น่ากังวลคือแล้วมันมีผลข้างเคียงหรือเปล่าใช่ไหมครับการที่เราใช้เครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยถ้าเราเคยเห็นนะเครื่องมันยิงปึกปึกปึกเลยครับให้หัวใจจะแตกไหมซี่โครงจะหักมากขึ้นไหมถ้ามันใช้แล้วมันไม่ต่างเมื่อกี้บอกว่าการปั๊มหัวใจด้วยมือหรือด้วยเครื่องก็ไม่ต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีผลข้างเคียงมากกว่ามันก็ไม่ work ใช่ไหมโหใช้แล้วตับแตกมากกว่าหรือเปล่าเราต้องทำงานวิจัยดูครับในงานวิจัยนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานวิจัยในวารสารชื่อว่า Resuscitation หรือวารสารกู้ชีพนะครับ Resuscitation เป็นงานวิจัยชื่อว่า Safety of Mechanical and Manual Chest Compression in Cardiac Arrest Patient: A Systemic Review and Meta-Analysis อันนี้ครับ Systemic Review and Meta-Analysis ก็แปลว่าเป็นงานวิจัยที่รวมเลยครับในโลกใบนี้เขาทำอะไรบ้างอะเรื่องของการใช้เครื่องเนี่ยว่าผลข้างเคียงเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูในคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วเนี่ยเขาเทียบว่าการใช้เครื่องปั๊มหัวใจกับการใช้มือเนี่ยผลข้างเคียงอ่ะมีอะไรบ้างงานวิจัยพบเลยครับว่าการใช้เครื่องเนี่ยมีมีผลข้างเคียงมากกว่าชัดเจนเลยครับ โดยรวมนะครับมีการบาดเจ็บที่มากกว่า ก็แปลว่าการใช้เครื่องมือมันต้องระวังอาจจะมีซี่โครงหัก มีตับแตกม้ามแตกเกิดขึ้นได้ ซึ่งมากกว่าการปั๊มหัวใจด้วยมือคือเครื่องเนี่ยถ้าเราไปเห็นเนี่ยมันปั๊มหัวใจด้วยความแรงครับ ถึงแม้ว่ามันจะปั๊มหัวใจด้วยความมั่นคงนะ ให้จังหวะให้ความลึกที่เหมาะสมแต่งานวิจัยเนี้ยบอกเลยว่ามันอาจจะเกิดการบาดเจ็บของทรวงอกได้มากกว่านะครับ แต่ทีเนี้ยมาดูในงานวิจัยย่อยลงไปครับ ในงานวิจัยเนี้ยเราดูรายละเอียดย่อยลงไปว่า เอ๊ะแล้วมันมีการบาดเจ็บมากกว่าก็จริงอ่ะอย่างเช่นมีรอยช้ำที่ผิวหนังเลย มีซี่โครงหักเนี้ย แต่คำถามคือว่าแล้วการบาดเจ็บนั้นน่ะมันมันแย่มากไหม มันทำให้ถึงตายไหมครับ อย่างเช่นแบบหัวใจแตก หรือว่าใช้ปุ๊บตับแตกเป็นห้าชิ้นเนี่ยครับหรือเปล่า งานวิจัยบอกว่าโดยรวมครับการบาดเจ็บเนี่ยไม่ทำให้ถึงตายครับคือไม่ได้แปลว่าใช้เครื่องนี้ปุ๊บแล้วแบบโอ้โหตายมากขึ้นตับเละเป็นโจ๊กเงี้ยไม่นะงานวิจัยสรุปสุดท้ายว่าการใช้เครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยอาจจะได้รับการบาดเจ็บมากกว่า แต่เมื่อพิจารณาถึงการบาดเจ็บที่ทำให้ถึงตายเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปกับการด้วยมือครับฉะนั้นเนี่ยข้อสรุปทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าก็ยังยืนยันอย่างเดิมว่าหนึ่งเราสามารถใช้เครื่องปั๊มหัวใจได้นะครับแต่ว่าในบริบทที่มันไม่เอื้ออำนวยจะให้ใช้มือปั๊มหัวใจจริงๆอะครับเราก็ต้องคำนึงถึงการที่อาจจะมีการบาดเจ็บทางร่างกายมากขึ้นนะจากการใช้เครื่องปั๊มหัวใจ ซึ่งงานวิจัยก็บอกว่าการบาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการ ประกอบเครื่องมือที่ไม่ถูกวิธีครับ เช่นเราวางตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมไง ปกติแล้วเนี่ยเราควรจะวางตัวปั๊มเนี่ยไว้ตรงที่หน้าอกตรงกึ่งกลางหน้าอก บางครั้งเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ท้องบ้าง มันขึ้นไปสูงซ้ายขวาเนี่ยมันก็ทำให้มีการบาดเจ็บมากขึ้น อย่างเช่นถ้าเราเลื่อนแผ่นที่ปั๊มหัวใจเนี่ยมาอยู่ตรงท้องอ่ะมันก็กดที่ตับ ก็มีโอกาสที่ตับจะแตกมากกว่า แล้วก็แรงมันมากกว่าคนนะครับ ก็เลยพบว่ามีตับแตกได้ หรือว่าถ้าวางไปทางซ้ายมากกว่าขวามากกว่า มันก็มีโอกาสทำให้กระดูกซี่โครงหักได้ แต่อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ครับว่าเราใช้เครื่องปั๊มหัวใจเมื่อสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยอะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่อยู่บนรถพยาบาลรถมันแกว่งไง หรือว่าขณะที่เรากำลังเข็นเปคนไข้อะเราก็ใช้เครื่องไปด้วยเนี่ย มันมีโอกาสที่เครื่องมันจะเลื่อนนะครับใช่ไหมมันไม่เหมือนคนนะครับ คนยังแบบเอ้ยยังมีความเฉลียวอ่ะเอ้ยมันเลื่อนแล้วก็เลื่อนมือได้ แต่เครื่องไม่มีความเฉลียวอะครับ เครื่องปั๊มอย่างเดียวครับ สมมติว่ารถเบรกเอียด เครื่องเลื่อนไปนิดนึงอะครับ มันก็ไปกดตรงเส้นเลือดแดงใหญ่ ลงมาอีกนิดนึงอะไปกดที่ตับแทน มันก็เลยเปิดผลข้างเคียงได้นะครับ สรุปนะครับ สรุปว่าคำถามที่ถามว่าแล้วถ้าเป็นกู้ชีพขั้นพื้นฐานเนี่ย เราสามารถใช้เครื่องปั๊มหัวใจได้เองได้ไหม คำตอบก็คือว่าไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าเราอ้างอิงทางเรื่องของประกาศของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็ยังไม่ได้อนุญาตให้กู้ชีพขั้นพื้นฐานใช้เครื่องปั๊มหัวใจ แล้วถามว่าเอ้าแล้วยังไงอะเราก็ใช้มือครับก็มือเนี่ยอย่างที่เรียนน่ะกู้ชีพขั้นพื้นฐานก็ใช้มือในการปั๊มหัวใจก็ยังเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันที่สองแล้วเครื่องปั๊มหัวใจมันใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะครับในบริบทที่มันไม่เอื้ออำนวยอ่ะสถานการณ์ที่เราไม่สามารถจะปั๊มหัวใจได้ด้วยมือได้อย่างปลอดภัยทั้งตัวเราทั้งตัวคนไข้นะบนรถพยาบาลที่กำลังวิ่งเนี่ยหรือว่าสถานการณ์ที่แบบไม่ไหวจริงๆครับอย่างเช่นไฟไหม้หรือแบบโอ้โหสถานการณ์ไม่ปลอดภัยเงี้ยต้องเคลื่อนย้ายคนไข้มาด้วยบนลิฟต์เราใช้เครื่องปั๊มหัวใจได้ แต่ก็ให้ระวังว่าการใช้เครื่องปั๊มหัวใจเนี่ยมันอาจจะทำการบาดเจ็บที่มากขึ้นนะครับของร่างกายอ่ะซึ่งเราจะต้องป้องกันโดยการที่หมั่นดูตำแหน่งเสมอว่าตำแหน่งการปั๊มเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่ามันมีการเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือเปล่าเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสาระดีในเพจของห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจนะครับขอบพระคุณคำถามที่ถามมาผมก็มาตอบให้แล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับจงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเราสวัสดีครับ